ทำอะไรก็ดีไปหมดชีวิตก็เลยสดสักครู่
ไปหมดสดใสทุกอย่าง
เราคนโชคดีไม่เดินลงทางละความสุขเราสร้าง
โอ้ยโอ้ยโชคดี
ตามมา
ทำดีเลยมีความสุข
สุขอุรายิ่งทำยิ่งดีทำถูกวิธีแบบมี อี คิว ละง่ายง่ายชิวชิวพกโชคชะตามาด้วย
ขอให้รวยเงินขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวย
สักครู่
ให้รวยด้วยเงินทองมากมาย
รวยด้วยน้ำใจและมีสุขอุราเบิกบานใจมีสุขหนักหนาด้วยกันลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง
ชะตาพาขึ้นชีวิตสุดปังไม่มีใดขวางคนกำลังเฮง
ดีไปหมดนะสดนะทุกอย่างคู่สวยมากค่ะแม่
รวยเอง
มาค่ะอยู่ในช่วงกลางชื่อ
ปวดเสียใจ
ที่สำคัญนะสอนทุกวันแบ่งปันทุกวันและก็แชร์ทุกวันใครบอกว่าครูนับตังค์ไม่สอน
ร้อง แล้วเมื่อไร
เตรียมตัวไว้ดีๆนะระวังนะหนังยางดีดนะในจุดๆนี้ สอนทุกวันค่ะหนูขายไม่เป็นหนูโพสไม่เป็นหนูไลฟ์สดไม่เป็นสอนแล้วนะจ๊ะ มีหลักฐานการสอนอยู่หน้าเพจนะตรงนี้นะสักครู่ค่ะ สวัสดีครูแก้วตาด้วยสวัสดีคุณออนอนงนะจ๊ะสวัสดีค่ะนะคะคุณอัมพลด้วยนะจ๊ะสวัสดีโค้ชป้องเหน่งจ้าสวัสดีพี่อ้อ
รวยเงินนะ
สวัสดีค่ะ
ง่ายขอให้รวย
สวัสดีพี่สมธันดานะคะคุณอาธันดานะคะธัญดาใช่ไหม
รวย มากมาย
สวัสดีโค้ชกอยนันที่ยาสวยมากแม่สวัสดีพี่สุด้วยนะคะ
เบิกบาน
สวัสดีเทียราจากกัมโบเดียด้วยนะคะสวัสดีโสปลาวฟิลิปปินส์ฟินแลนด์มาเลเซียอิตาลีฝรั่งเศสลูกศิษย์คุณตังเยอะแยะมากมายไก่กอง
ชีวิตสุดปัง
ไม่มีใดความสวัสดีโค้ชแพรด้วยเลิกสวัสดีนะคะพี่หมวยด้วยสวัสดีพี่กันที่มาด้วยค่ะ
ทำเองรวยเอง
ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็งอะเมื่อนี้ค่ะพี่ดองค่ะ
กลัวกลัว
สำหรับคนที่โพสต์ไม่เป็นหนูไม่รู้ว่าหนูจะโพสต์อะไร
กับเขา
หนูไม่รู้ว่าหนูจะโพสต์แบบไหนนะคะโปรแกรมที่แล้วนะคะ
ชีวิต
สอนในเรื่องการแชร์ในเรื่องการไลฟ์สดอย่างไรให้ปังโปรแกรมนี้ยี่สิบเอ็ดวันค่ะคุณจะโพสต์เป็นค่ะ
ไม่มี สด มาถูกทาง
คุณจะโพสต์ปุ๊บลูกค้าจะหยุดนะคะชะงักดูนะคะโพสต์ของคุณล้านเปอร์เซ็นต์เพราะครูนับตังค์ทำแล้วค่ะ ห้าเดือนมีบ้านเป็นของตัวเองเนาะ
จอกกลัวกลัวเกรงเกรง
ชัดเจนนะลูกดังนั้นโพสไม่เป็นขายไม่ได้
แล้วเมื่อ เขา
มาช่องนี้
ใจกระจอก
และที่สำคัญค่ะกรุณาจ่ายค่าขายบอสครูนับตังด้วย
จะมีแห่งกับเขา
จ่ายค่าขายบอสครูนับตังด้วยใครยังไม่แบ่งปันด่วนค่ะด่วนด่วนเออสีเขียวเหนียวซับหนักมากแม่อิหลีค่ะสวัสดีลูกปูเป้ด้วยเออสวัสดีโค้ชจ๋าโค้ชอาหมวยลูกนะ เอฟชุดครูเก็บไว้ให้แม่ใส่หน่อยลูกนะคะสวัสดีคุณพรพัสนะคะสวัสดีจ้านะคะสวัสดีค่ะทุกคนทุกคนค่ะเออเอาแบบแม่ เอาไปเอาไป พร้อมยังพร้อมยัง สวัสดีโค้ชเดียวก้อยด้วย ใส่ค่าขายเรียบร้อยแล้วค่ะเลิศ พร้อมยังพร้อมแล้วมา เอาเลยนะคะแม่สวยมากอีหลีเออ คือมันอีหลีลูกอันนี้นะคือแบบว่ามาค่ะนะคะเอาแบบครูค่ะจ่ายค่าคายแล้วค่ะเรียบร้อยทั้งจ่ายค่าคายคืออะไรค่ะอธิษฐานจิตแล้วแชร์วนไปค่ะใครได้ดูคลิปนี้โคตรของโคตรของโคตรโชคดีค่ะลูกค้าแม่บอกคำเดียวว่าหลายๆคนที่ยังไม่รู้ผู้ใดมาสวยมางามแท้ว่าภาษาอีสานจอยจอยค่ะพี่น้องคะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่สถานีแห่งความมั่งคั่งค่ะกับบอสครูนับตังพาโคตรปังพาโคตรรวยค่ะแม่จะพาปังและก็พารวยไปด้วยกันค่ะสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นขายของออนไลน์ค่ะซึ่งมันไม่ยากเลยค่ะลูกค้าเป็นกูรูนะคะเป็น master นะคะเกี่ยวกับครูสอนออนไลน์นะคะพี่น้องขาเออเพราะอะไรนะคะเราถึงประสบความสำเร็จนะคะสิ่งหนึ่งค่ะเรียนรู้จากครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้เป็นลูกหลานชาวนาปกติธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งไม่ได้มีแต้มต่อทางสังคมไม่ได้เป็นเน็ตไอดอลนะคะไม่ได้มีคนที่มีชื่อเสียงเรียงนามตั้งแต่ไหนแต่ไรไม่ใช่นะคะเกิดจากการสร้างตัวตนตัวเองขึ้นมาค่ะเกิดจากการเรียนรู้กับครูสิตาค่ะเกิดจากการลงมือทำกับครูสิตาค่ะที่สำคัญนะคะสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตครูต้องบอกก่อนนะคะสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงนะคะตลอด ทั้งชีวิตนะคือการเปลี่ยนความคิดก่อนถ้าวันนี้เราอยากเฮ้ยเรามีความคิดนะคะเขาเอิ้นว่าอย่างเขาเอิ้นมีพื้นฐานความคิดพลังงานบวกอยู่แล้วแม่แต่ประเด็นอยู่ที่ว่า ตอนนี้หนูยังไม่สามารถโพสต์ขายสินค้าได้เลยหนูจะเริ่มต้นแบบไหนเออหนูจะทำแบบไหนวันนี้เป็นโปรแกรมแรกค่ะวันแรกด้วยโอ้คุณตื่นเต้นจังเลยนะ <laughs> ปรบมือให้ตัวเองก่อนนะคะเออปรบมือให้ตัวเองก่อนนะตื่นเต้นมากค่ะวันแรกนะคะมันจะมีโปรแกรมทั้งหมดยี่สิบเอ็ดวันค่ะถ้ายี่สิบเอ็ดวันนี้คุณเรียนรู้กับว่าคุณนับตังไปนะคะโดยที่ไม่ขาดเลยสักวันนะคะคุณจะสามคุณขายของได้ล้านเปอร์เซ็นต์ลงมือทำด้วยนะคะครูบอกก่อนว่าผลลัพธ์ที่ครูได้จากการเรียนรู้กับครูสิตา ไม่ว่าจะเป็นพลังงานบวกไม่ว่าจะเป็นกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไม่ว่าจะเป็นการขายของการไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดอะไรก็ตามแต่คอร์สแคมป์สัมมนาต่างๆค่ะผลลัพธ์ที่ครูได้คือหนึ่งค่ะครูได้สุขภาพตัวเองสุขภาพตัวเองค่ะสวยวันสวยคืน จากคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะเรียนรู้กับครูสิตานะคะโรคประจำตัวครูนะคะอะไรบ้างแม่โรคกระเพาะอาหารค่ะไมเกรนค่ะพักผ่อนไม่เพียงพอหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมค่ะ เป็นโรคโลหิตจางค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะต้องกินยาทุกวันต้องไปรับหมอทุกวันต้องไปรักษาดูแลสุขภาพตรวจสุขภาพทุกวัน ตรงข้ามนะคะตอนนั้นอยู่ห้องเช่าอ่าแค่ข้ามสะพานก็ถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะอยู่ใกล้มากแต่ต้องไปทุกวัน อ่าอาทิตย์หนึ่งไปครั้งอ่าเริ่มดีขึ้นอาอาทิตย์หนึ่งไปครั้งอ่าเริ่มดีขึ้นอีกเดือนหนึ่งเดือนละครั้งเออยาหมดไปรับยา รับรับยาอ่าบำรุงเลือด เออรับยาไมเกรนคิดดูนะคะเออแต่พอเราอย่าบอกอยากอยากจะบอกว่าตอนนั้นเป็นผู้ช่วยเภสัชอยู่ด้วยสามารถจ่ายยาให้คนอื่นได้แต่ไม่สามารถจ่ายยาให้ตัวเองได้สุดยอดไหม สามารถไม่ ให้คำแนะนำเกี่ยวกับลูกค้าได้หมดเลยหนูทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะลูกหนูแล้วหนูจะหายแต่กลายเป็นว่าตัวเราเองค่ะไม่ดูแลตัวเองเลย ไม่ดูแลสุขภาพตัวเองเลยค่ะทำหนักงานวันหนึ่งสิบห้าชั่วโมง ครูได้สุขภาพครูได้ร่างกายครูได้การเงินครูได้การงานค่ะการเงินครูเริ่มมาครูเริ่มมีเงินเก็บ การการเงินเริ่มมาการการงานเริ่มมาการเงินก็เริ่มมา งานมาพร้อมกับเงินหลังจากนั้นเรื่องครอบครัวค่ะครอบครัวรักกันมากขึ้น เออเราได้แฟนที่รักเราจากแต่ก่อนนะคะจากแต่ก่อน ถามว่ามีความรักไหม มีคนเข้ามาค่ะ แต่มันยังไม่ใช่สำหรับเรา เราไปโฟกัสงานเราไปโฟกัสเงินเราเราคิดว่าเดี๋ยวสักวันมันต้องมีและสุดท้ายแล้วมันมีจริงๆครูได้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตทั้งหมดทั้งหกด้านค่ะ ความสุข จากแต่ก่อนเมื่อก่อนมีแต่ความทุกข์ มีแต่เรื่องหนี้เรื่องสินความสุขเริ่มมาความสุขเริ่มสร้างเองได้ ไม่ต้องไปหวังพึ่งใครไม่ต้องไปหวังพึ่ง ญาติโกโหติกาไม่ต้องไปหวังพึ่งเพื่อนเราสร้างตัวเองได้เราสร้างความสุขให้กับตัวเองได้นี่คือผลลัพธ์ที่ครูได้จากการเรียนรู้กับคุณสิตา และวันนี้ค่ะโปรแกรมวันนี้ค่ะเออโคตรปังรวยจริงค่ะรับกระเป๋าเงินปังรับกระเป๋าเงินปังแล้วรับเงินปังเลยค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อยู่กับครูปังทุกคนค่ะ วันนี้นะคะสำหรับคนที่อยากเริ่มต้น สำหรับคนที่อยากเริ่มต้นหนูโพสไม่เป็นเลย หนูโพสไม่เป็นเลยหนูจะเริ่มต้นอย่างไร หนึ่งค่ะข้อแรกข้อเดียวค่ะข้อแรกข้อเดียวเลยค่ะหนูเลือกสินค้าได้หรือยัง หนูเลือกสินค้าได้หรือยังหนูอยากจะโพสต์ขายหนูต้องมีสินค้าฟังนะคะหลายๆคนเอาถ้าแล้วถ้าหนูทำหลายแบรนด์ล่ะ แล้วถ้าหนูมียาสระผมยาสีฟันสบู่อ่าครีมอาบน้ำอ่ะอ่าอ่าครีมกันแดดแป้งเอาหนูจะโพสต์ยังไงอะแม่ มันเยอะมากแม่เนี่ยเออวันหนึ่งหนูจะโพสต์ไหวเหรอถ้าวันนี้หนูขายยี่สิบอย่างแม่ วันหนึ่งหนูจะโพสต์ไหวเหรอแม่ยี่สิบอย่างเลยนะแม่ สังเกตไหมคะสังเกตไหมคะคนจะเป็นแบบนี้หนูเริ่มงงแล้วตอนเนี้ย สินค้าหนูเยอะมากหนูทำหลายแบรนด์มากเลยหนูสับสน แล้วหนูจะทำยังไงสังเกตเป็นไหมคะจริงค่ะนั่นหัวรอเลยบัดนี้เออจริงค่ะไมมิ้นบอก เออหนูจะเฮ็ดจังไหนบัดนี้เอา เฮ้ยแม่ หนูไม่รู้เลยหนูมันมันเยอะมากฟังนะคะฟังดีๆค่ะคลิปนี้แพงมาก คลิปนี้แพงมากค่ะ วันนี้ค่ะเลือกค่ะเลือกสินค้าที่ เราถนัดที่สุด เลือกสินค้าที่เรารักที่สุดไม่ใช่ว่าหนูไม่รักสินค้าหนูเลยไม่ใช่หนูรักสินค้าหนูอยู่แต่หนูรักที่สุด หนูรักที่สุด หนูถนัดที่สุดอย่างครูนะคะ ครูถนัดในเรื่องของความงาม เพราะครูสวยไง เออเพราะครูสวยครูมาสายสวยแล้วสวยเออครูก็ไปที่ เรื่องของผิวหน้า เฮ้ยทำยังไงให้ผิวหน้าใสทำยังไงให้ผิวหน้าเด็กเด้งทำให้ผิวหน้าเด็กครูจับสินค้าก่อนค่ะพี่น้องคะเลือกสินค้าก่อนค่ะพี่น้องคะใจเย็นๆค่ะเลือกสินค้าที่รักที่สุดและถนัดที่สุดค่ะ ยี่สิบอย่างเอาวางไว้ก่อนลูกใจเย็นๆใจเย็นๆค่ะเราจะโพสต์นะคะพี่น้องคะเราจะโพสต์ค่ะเราเลือกสินค้าก่อนเลือกมาอันไหนอันนึงค่ะ อย่างครูตอนนั้นครูเลือกไดโวค่ะทำไมถึงเลือกไดโวรู้ไหม เพราะครูมีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้าเพราะครูรู้ว่าคนอยากสวย คนอยากออกหน้ากล้องมึงต้องหน้าสวยเหรอวะ เออมึงอยากเป็นฝ้าเป็นกระเป็นจุดด่างดำหรือไงไม่ ไม่มีใครอยากเป็นค่ะมองที่แรกปุ๊บมองหน้านี่แหละก่อนครูครูอยากได้เกี่ยวกับความความสวยความงามเกี่ยวกับบนใบหน้าครูก็เลือกไดโว Booster Serum ถ้าวันนี้หนูมีครีมกันแดดใช่หนูเลือกเลย ถ้าวันนี้หนูมีแป้งใช่หนูเลือกเลย เออแม่หนูอ่ะอยากเน้นแบบว่าของกินหนูเลือกเลยหนูเลือกสักอย่างใดอย่างหนึ่งก่อน ชูมันขึ้นมาค่ะชูมันขึ้นมายกมันขึ้นมาค่ะยกมันขึ้นมาค่ะชูมันขึ้นมายกมันขึ้นมาค่ะเลือกสินค้าที่เราถนัด เลือกสินค้าที่เราถนัดค่ะและทำความเข้าใจกับมันค่ะมันมีจุดเด่นยังไงอ่ะอย่างครูไดโว Booster Serum นะคะฟังดีๆนะคะจุดเด่นอันนี้ครูยกตัวอย่างให้ฟังไม่ต้องมาซื้อครูนะคะ ยกตัวอย่างให้ฟังค่ะไดโว Booster Serum เป็นเซรั่มที่ซึมเข้าสู่ผิวได้เร็วมาก ไม่ว่าคุณจะใช้ครีมบำรุงตัวไหนคุณสามารถใช้ควบคู่กับเซรั่มไดโว Booster ได้ get ไหมคะครูไม่ได้บอกให้เราทิ้งครีมบำรุงของคุณนะคะแต่เซรั่มสามารถใช้ควบคู่กับครีมบำรุงของคุณได้เพราะมันเป็นเซรั่ม คุณใช้เซรั่มก่อนแล้วคุณค่อยใช้ครีมบำรุงของคุณ สามารถใช้ควบคู่กัน get ไหมคะมันช่วยเรื่องอะไรบ้างไดโว Booster Serum หนึ่งบำรุงทำให้ผิวหน้าแข็งแรงมากขึ้น บางคนผิวหน้าอ่อนล้ามาก ทาอะไรก็ลอกทาเข้าไปก็ลอกทาแป้งหน้าก็ไม่ติดเลย หนังหน้าปฏิเสธแป้งมากเลยแม่ เออ ไม่มีการบำรุงค่ะใช้ครีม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 อย่างเดียวอย่าคิดว่าเซรั่มไม่ไม่อย่าคิดว่าเซรั่มไม่ดีต่อผิวนะคะไม่จำเป็นนะคะโคตรจำเป็นนะคะเซรั่มเนี่ยรู้ตัวไหม เออเซรั่มนี่สำคัญมากในการบำรุงนะคะไม่ใช่ว่าตื่นขึ้นมาปุ๊บหนูจะใช้ครีมเลยแม่หน้าใสโหครีมกับเซรั่มต่างกันนะจ๊ะ เซรั่ม ผิวหน้าของเราซึมเข้าสู่ ผิวได้ดีกว่าครีมค่ะครูบอกเลยครีมนี่มันสังเกตไหมมันจะเหนียวเหนียวเหนียวเห็นไหมแต่เซรั่มนี่มันปื๊ดขึ้นเลยซึมเข้าสู่ผิวได้ดีกว่ากระฝ้าจุดด่างดำเริ่มจางลงเพราะเราใช้ไดโวบูสเตอร์เซรั่มก่อนหลังจากนั้นคุณจะใช้ครีมอะไรแล้วแต่คุณเลยเอาที่คุณเบิกบาน คุณอยากใช้ครีมอะไรเอาที่คุณเบิกบานเห็นไหมคะครูชูจุดเด่นมันขึ้นมาค่ะครูชูจุดเด่นมันขึ้นมาค่ะครูเอาจุดเด่นนางขึ้นมาค่ะ แล้วเราล่ะ แล้วเราล่ะ เรามีสินค้าตัวไหนที่เลือกอยู่ในหัวใจเรามีสินค้าตัวไหนที่เราจะเอามาชูขึ้นมาให้มันเป็นจุดเด่นของเราถ้านึกไดโวบูสเตอร์เซรั่มมานึกถึงครูนับตังค์เลยเนี่ย มันต้องเป็นแบบนั้น เห็นไหมมันต้องเป็นแบบนั้นถ้านึกถึงของกินนึกถึงคนนี้เลยอย่างเงี้ย หนูเข้าใจความหมายบอ เออถ้านึกถึงแป้งไดมอนด์วาวนึกถึงโค้ดแผลเลย แบบเนี้ย เราต้องชูจุดเด่นของเราขึ้นมาก่อนเฮ้ยถ้าเลือก ถ้านึกถึงสุขภาพเออไม่อ่านึกถึงสุขภาพอ่า คุณแม่หลังคลอดนึกถึงโค้ดโป้งเหน่งเลยอย่างเงี้ย เอาให้มันชัดเจนเอาให้มันคนนึกถึงเราเราต้องชูมันขึ้นมาก่อนเราต้องชัดเจนกับสินค้าเราก่อนอยู่เนาะเราถึงจะโพสต์ได้ เออหนูเข้าใจความหมายบอเราถึงจะโพสต์ได้ วันหนึ่งหนูจะหนูมีสินค้าอยู่สามสิบอย่างหนูจะโพสต์ครบสามสิบอย่างเป็นไปไม่ได้ค่ะ แม่บอกเลยเป็นไปไม่ได้ อุ้ยเพ คลิปนี้แพงนะคะ คลิปนี้แพงนะลูก ชัดเนาะ แพงมากหนูต้องชูก่อนหนูอย่าไปสเปะสปะเว้ยอันนั้นก็อยากเอาอันนี้ก็อยากได้อันนั้นก็อยากเอาอันนี้ก็อยากขายอันนั้นก็อยากขายอยากขายไปหมดเลยวันหนึ่งหนูจะโพสต์ครบเหรอเอาจริง เอาจริง ใจเย็นๆอืมคำว่าสต็อกของหนู อยากสต็อกของแม่งให้หมดมันเป็นเรื่องดี มันเป็นเรื่องดีถ้าหนูรู้จัก พื้นฐานมันก่อนเข้าใจบ่ลูกเออ เออ ใช่นึกถึงโค้ชกอยนึกถึง เอส เอ็ม สมส่วนเมทอกดูแลตัวเองสุขภาพตัวเอง เห็นไหมชูขึ้นมาก่อนลูกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนเชื่อไหมลูกค้าครูเป็นแบบนี้ ในวันนั้นเนาะโชคดีที่วันนั้นเราไม่ได้มีทุนมากมายก่ายกองเหมือนคนอื่นเขาเราก็เลยมีแค่ไดโวค่ะครูลงทุนด้วยไดโวกับละอองทิพย์ก่อนเนาะเอามาใช้นะคะไดโวสามสองละอองทิพย์หนึ่งขวดครูมาใช้ผิวหน้าครูค่ะครูโพสทุกวันโพสทุกวันโพสแต่สิบสองสินค้านี่แหละโพสแค่สองสินค้านี่ค่ะครูโพสทุกวันโพสทุกวันประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนฟังดีๆนะคะครูโพสทุกวัน หนึ่งถึงสอง เดือนค่ะครูโพสครูโพสครูโพสให้เห็นครูโพสให้ลูกค้าเห็นครูโพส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 เพื่อนพี่ป้านาอาเริ่มถามครูค่ะครูโพสโพสโพสแต่ไดโวบูสเตอร์เซรั่มค่ะครูโพสโพสโพสแต่ละอองทิพย์ค่ะครูโพสโพสโพสอยู่อย่างนั้นค่ะจนครูเริ่มมีตัวแทนค่ะระยะเวลาแค่สองเดือนค่ะ ชัดไหมคะระยะเวลาแค่สองเดือนค่ะคุณเริ่มมีทีมงานค่ะ เห็นไหมบางคนแม่หนูมาห้าเดือนแล้วหนูยังไม่มีทีมงานเลยแม่ แม่หนูมาอ่าสิบเดือนแล้วแม่หนูยังไม่มีทีมงานสักคนไม่ต้องแปลกใจ อย่าจำถามว่ามันจำเป็นไหม ในการโพสต์สินค้าของเราแต่มันโคตรจำเป็นนะคะ โคตรจำเป็นนะคะลูก ชัดเจนไหมถ้าเราไม่ชัดเจนกับ สินค้าของเราเขาก็ไม่ชัดเจนกับสินค้ากับกับเราเหมือนกัน แยกก่อนใจเย็นๆอย่าสเปะสปะ จงชัดเจนกับมัน อย่าสเปะสปะ ใครจะบอกว่าเอาอันนี้สิเอาอันนี้สิเอานี้ก็ขายดีเอานี้ใจเย็นๆลูก เชื่อแม่เชื่อครูนับตังค์ค่ะเชื่อครูนับตังค์ค่ะหนูจะเอาน้ำหอมหนูก็เอาน้ำหอมให้สุด หนูจะเอาผิวหน้าหนูก็เอาผิวหน้าให้สุด หนูจะเอาหุ่นหนูก็เอาหุ่นให้สุด หนูจะเอาผิวเนียนหนูก็เอาผิวเนียนให้สุดหนูจะเอาการกินหนูก็เอาการกินให้สุดโพสทุกวันชูจุดเด่นทุกวันชูเขาขึ้นมายกระดับเขาขึ้นมา เห็นไหมเลือกสินค้าก่อนวันนี้กลับไปเลือกสินค้าค่ะ หนูจะเอาตัวไหน แล้วทักแล้วเม้นใส่ในนี้อ่ะหนูลองหนูลองดู ลองพิมพ์มาดูว่าหนูเลือกได้ยังลองพิมพ์เม้นมาค่ะเดี๋ยวครูอ่านเม้น หนูจะเลือกสินค้าตัวไหนที่เป็นจุดเด่นของหนู ที่หนูสามารถแนะนำสินค้าได้ถนัดที่หนูสามารถชูมันขึ้นมาได้ถนัด เออใช้ดีมากราคาไม่แพงด้วยค่ะเคยเอามาใช้ เออเคยเอามาใช้ เออไม่ดีเท่าไดโวค่ะแม่เห็นไหมเออให้เราเลือกสินค้าก่อนว่าเราอ่ะชอบสินค้าตัวไหนเออเลือกสินค้าค่ะ ไหนลองพิมพ์มาว่าเรานึกได้ยังว่าเราควรจะเลือกสินค้าตัวไหนเป็นสินค้าชู ชูสินค้าเราสามารถชูสินค้าขึ้นมายกระดับสินค้าขึ้นมาได้และถ้านึกถึงสุขภาพปุ๊บนึกถึงเรานึกถึงความงามปุ๊บนึกถึงเรานึกถึงความเชื่อปุ๊บนึกถึงเราอ่าไหนลองเลือกไหนแพรอ่าโค้ดแพรนะคะอยากชูไดมอนด์ว่าหนูต่อให้หนูทำแบรนด์ไหนก็ตามแต่ หนูสามารถพิมพ์มาได้เลยลูกไม่ใช่แบรนด์ครูก็ตามนะคะเออสามารถเออเลือก เอส เอ็ม Gogo ค่ะเห็นไหมแต่ละคนนะคะรักไม่เหมือนกันแต่บางบางคนนะคะเออเขาเรียกว่าอย่างอ่ะถนัดไม่เหมือนกัน เห็นไหมอืมเลือกเมท็อกค่ะกับ เอส เอ็ม สมส่วนนี่คือคือสายสุขภาพของเขาอยู่แล้วนะคะสายอาหารเสริมนะคะเลือกไดโวบูสเตอร์เซรั่มค่ะแม่เห็นไหมแต่ละคนไม่เหมือนกันเห็นไหมแต่ไม่เหมือนกันเสร็จปุ๊บไม่พอนะคะสเปะสปะอีกต่างหากเออนุ้ยเลือกไดโวค่ะเพราะนุ้ยอ่าเพราะนุ้ยใช้อยู่ทุกวันนี้เห็นไหมแต่ละคนใช้ไม่เหมือนกันเออ เอส เอ็ม สมส่วนค่ะครูดวงใจ เอส เอ็ม ล็อกความเชื่อค่ะคิดดีคิดบวกเห็นไหมบางคนก็ถนัดเรื่องความเชื่อน้ำหอมพลังงานหินอย่างเงี้ย หนูเห็นไหม หนูก็ต้องโพสต์ค่ะหนูก็ต้องใส่ความเชื่อค่ะหนูก็ต้องชูเขาขึ้นมาค่ะเฮ้ยถ้าสมมุติว่าวันนี้ฉันจะเอาน้ำหอมพลังเอาเอาเรื่องเอาเรื่องความเชื่อนะจะนึกถึงยิยิเลย ยิยิทินนะคะจากกัมพูเดียใช่ไหมลูกหรือว่าพม่า อืมเลือก เอส เอ็ม สมส่วนค่ะเห็นไหมปูเป้บอก เห็นไหมพี่ออนอนงบอกว่า ชอบ เอส เอ็ม สมส่วนค่ะแม่ เห็นไหมเราต้องเลือกก่อนลูกใจเย็นๆใครบอกว่าเอาอันนี้บ้างเอานี้บ้างเอานี้บ้างใครมาฟังคลิปนี้นะคะคิดดูดีๆนะคะ หนูฟังแม่ค่ะคิดดูดีๆค่ะ คุณโคตรโชคดีมากที่คุณได้เจอคลิปนี้คุณจะไม่สเปะสปะอีกต่อไป ชัดบลูกเออคลีโอพัตตาอ่า เลือกเอาที่เราชอบและชูจุดเด่นมันขึ้นมาโพสต์ซ้ำๆบ่อยๆกินกินใช้ใช้ทุกวัน ครูบอกเลยค่ะลูกค้าไม่ไปไหน ลูกค้าอยู่กับเรา อืมลูกค้าอยู่กับเราเห็นไหม อืมชัดมาก นั่นเห็นไหมเลือกไดโววีต้าสกินค่ะเพราะใช้แล้วเปลี่ยนแปลงจริงๆชัดไหมคะชัดเจนมากเลยนะใครได้ดูคลิปนี้คลิปแพงมากแม่เห็นไหม อืมยิ่งเราทำหลายแบรนด์เรายิ่งต้องรู้ว่าฉันจะชูแบรนด์ไหนเอ้ยฉันจะชูสินค้าตัวไหนดีเฮ้ยบางบางบางคนเนาะวิสินค้าความเชื่อของหนูอ่ะมันได้กำไรเยอะแม่หนูเน้นกำไร หนูจะเอาความเชื่อเห็นไหมความคิดคนไม่เหมือนกันความชอบคนไม่เหมือนกันดังนั้นชูมันขึ้นมาก่อน ชูมันขึ้นมาก่อนเลือกสินค้าที่เราถนัดก่อนวันนี้ไปทำการบ้านนะคะเข้าใจบ่ลูกวันนี้ไปทำการบ้านค่ะไปเลือกสินค้าเอาที่เราแบบ เอาที่เราแบบชอบจริงๆและถนัดจริงๆแล้วพรุ่งนี้ครูมาสอนต่อว่าจะต้องทำแบบไหนโอเคไหมลูกจบไลฟ์เออจบไลฟ์ค่ะ เอส เอ็ม Gogo ค่ะนั่นเห็นไหมบางคนไม่เหมือนกันเห็นไหมเออชัดเจนนะคะ
หมด ชีวิตก็เลยสดดีไป
สอนดีมาก
ไปทุกอย่างเราคนโชคดี
เราคนโชคดีพร้อมยังลูก
ไม่เดินลงทางความสุขเราสร้างโอ้ยโอ้ยโชคดี
จบไลฟ์ สุขก็ได้เนาะอุ้ยต้องให้สอนขนาดนี้
เลยมีความสุข
ต้องให้สอนขนาดนี้เลยเหรอ เอส เอ็ม Gogo สะดุดไหมลูกสะดุดไหม
ขอให้รวย
ทั้งหมดทั้งมวลที่ออกมาแชร์
ขอให้ดังเปรียงเปรียง
คือ สิ่งที่เราเรียนรู้กับคุณสตาร์แล้วได้ผล
เสียงยิ่งยิ่งขึ้นไป
ไม่ได้มีเจตนาจะว่าใครนะคะถ้าคำพูดไหนทำให้เรารู้สึกว่าไม่โอเคครูก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะครูไม่ได้ตั้งใจนะคะ
บุญดุลช่วยชีวิต
สำคัญค่ะอย่างที่ครูบอก
จงอย่าเจ็บ
ไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่ครูพูดแต่จงพิสูจน์ด้วยการลงมือทำเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ใครทำการขายให้ขายดีขายดี